โอ้ย scatter โอ้ยหมุนฟรี10ทีผมสุดยอดผม บ้า ได้คูณนะผมคูณ5เลยผมโอ้ย สุดยอดผม คูณ5อีกรอบนึงครับผมโอ้ยอะไรจะดวงดีขนาดนี้เนี่ยรางวัลรวมเท่าไหร่อ่ะโอ้ย
คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น คนที่เดือดร้อนทางการเงินไม่แนะนำให้เล่นหรือทำตาม อายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
สวัสดีครับผมวันนี้ผมพบกับสล็อตออนไลน์นะครับผม จัดไปผมพามาเล่นเกมใหม่ครับผม Super Market นะครับผมเกมใหม่ค่าย PG นะครับผมค่าย PG ใครอยากเล่น add ไปเลยครับผม @797RDYAS นะครับผม ยาวหน่อยครับผมแต่ว่าชัวร์แน่นอนครับผมแตกแน่นอนผมยาวหน่อยแต่แตกแน่นอนครับผม add ตามกันไปได้ครับผมเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างด้วยนะครับผม ใครอยากตามก็จัดการเลยผม15 บาทสุดยอดครับผม มาสวยๆได้คูณ2งาดูดิเห็นไหมวะอุ้ย90อ่ะ สุดยอดสุดยอด พอผมอุ้ย มาแล้วมาแล้ว scatter ผมครับผมได้แน่นอน มายังครับผมยังครับผมโอ้ย มา scatter มาโอ้ยจอดแล้วผมโอ้ย scatter จอด3อันผมก็ดีใจซิบ สุดยอดผม สับโอ้ย free spin นะผมได้10ทีครับผม ถ้าเราได้ scatter เราได้10ทีนะอุ้ย มันคูณนะมันคูณนะนี่คือผมตกใจคือมันคูณนะเห็นไหมเห็นไหม สุดยอดดูอันนี้9 บาทดูคูณมั้ย ปั๊บคูณ5ผมมีคูณ5เห็นไหมครับผม39คูณ5ปั๊บจัดไปผม เฮ้ยเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยวเกมนี้เฟี้ยวโอ้ยแบบดูผมกดไม่กี่ทีแม่งเข้า free spin แหละ เข้า free spin นะไม่เกลือก็สุดยอดละ เฮ้ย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  คูณ5เลยเหรอโอ้ย120ครับผม สุดยอดผม100ขึ้นนะผมเตีย100ขึ้น100ขึ้นนะผม สุดยอดผมอันนี้ทุนน้อยผมทุนน้อยแต่แตกหนักครับผมทุนน้อยแต่แตกหนักปะเอ๊ะนั่นแน่ผมเห็นคูณ5ผมเห็นอุ้ยคูณ5กับคูณ6ทุกคนเป็นคูณ11ทุกคน เป็ด นั่งเฟี้ยวครับผมถ้าเรามีคูณอย่างเงี้ยมันเฟี้ยวเห็นไหมคือ free spin คือมันคูณตลอดอะเข้าไม่เกลือผมเกมนี้เข้า free spin ไม่เกลือผมค่าย PG ผมแนะนำเลยอุ้ยรางวัลรวมได้หลายผมไปดูกัน ว่าจะเฮ้ย558 บาทครับผม สุดยอดผม นี่ผมเล่นมาไม่ถึง5ดีเลยโหสุดยอดครับผม สุดยอดผมใครอยากเล่นนะผม add ตามไปได้ผมมี at ด้วยครับผม @797RDYAS ครับผม ชื่อเว็บเขาเป็น โบน808ครับผมจัดกันเลยครับผม เดี๋ยวเราไปจัดกันเลยดีกว่าครับผมวันนี้ผมลาไปก่อนดีกว่าครับผม เดี๋ยวผมมาเจอใหม่คลิปหน้าผมมีเกมใหม่ๆมาเยอะผม เจอใหม่คลิปหน้าผมฝากกดไลค์กดติดตามด้วยครับ